โชติเศรษฐี ผู้ครองทองโดยไม่ติดทอง รุ่งอรุณแห่งกรุงราชคฤห์ส่องแสงเหนือยอดวิมานทองคำที่สะท้อนแสงจนแทบทำให้ผู้มองพร่าตา ในพระนครไม่มีผู้ใดไม่รู้จักชื่อของโชติเศรษฐี เศรษฐีหนุ่มผู้มั่งคั่ง จนแม้พระราชาก็ยังเกรงใจ วิมานทองคำของเขามิได้เป็นเพียงคฤหาสน์หรู แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งบุญบารมีที่สั่งสมมานับภพนับชาติ ทองทุกแท่งในนั้นไม่ได้เกิดจากการแสวงหาอย่างตะกละ แต่เกิดจากการให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ในชาติปางก่อน เขาเคยเป็นพราหมณ์ผู้ใส่บาตรแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกวันตลอดชีวิต ด้วยใจบริสุทธิ์ไม่หวังลาภผล จึงได้รับพุทธพยากรณ์ว่าจะเกิดมาเป็นมหาเศรษฐีผู้มั่งคั่ง แต่ไม่หลงในทรัพย์ เมื่อโชติเกิดขึ้นในชาตินี้ เขาเติบโตท่ามกลางความมั่งคั่ง บิดามารดามีทรัพย์สินมากมาย แต่กลับเลี้ยงลูกด้วยธรรมะ ทุกคำที่กล่าวกับเขา คือคำสอนแห่งการไม่ยึดติด เมื่อเขาเติบโตขึ้น จึงเรียนรู้ว่าความรวยไม่ใช่เพื่อความสุข แต่เพื่อรู้ว่าความสุขไม่อยู่ในความรวย ในยามเช้า โชติมักเดินชมวิมานทองอย่างเงียบๆ ยามลมพัดกระทบผนังทอง เสียงนั้นดังกังวานเหมือนเสียงระฆังแห่งธรรม เตือนใจเขาทุกครั้งว่า ทองคำนี้ไม่ใช่ของเรา แต่เป็นเพียงเงาแห่งกรรมดี ภายในใจของโชติเศรษฐี กลับไม่มีความยินดีปรีดาเหมือนเศรษฐีทั่วไป บางครั้งเขานั่งนิ่งมองแสงแดดส่องผ่านผนังทองที่เปล่งประกาย และรู้สึกว่าทองคำเหล่านั้น เย็นเยียบยิ่งกว่าน้ำแข็ง เพราะมันไม่มีชีวิต ไม่มีหัวใจ เขารู้สึกได้ถึงความว่างเปล่าที่ลึกกว่าทองคำใดๆ เขาเคยคิดว่าความสุขคือการได้ทุกสิ่ง แต่วันนี้เขารู้แล้วว่าความสุขแท้คือการไม่ต้องมีอะไรให้เสีย ในค่ำคืนหนึ่ง เขาได้ยินเสียงภิกษุเดินบิณฑบาตผ่านหน้าบ้าน เสียงนั้นเงียบสงบ แต่ทรงพลังยิ่งกว่าความหรูหราที่เขาครอบครอง เขามองออกไปเห็นพระภิกษุรูปหนึ่ง เดินอย่างมั่นคง สายตาท่านสว่างไสวไม่ใช่จากทองคำแต่จากใจที่หลุดพ้น โชติจ้องมองด้วยหัวใจเต้นแรง บางสิ่งในใจเขาสั่นสะเทือน เขารู้ว่าพระรูปนั้นคือพระพุทธเจ้า ผู้ที่เขาเคยได้ยินชื่อแต่ไม่เคยพบด้วยตาตัวเอง และเพียงแววตาเดียว เขาก็รู้ว่าชีวิตเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คืนนั้นเขาไม่อาจหลับตาได้ ทองคำที่เคยดูงาม กลับกลายเป็นเงาหนักที่ถ่วงใจเขา คำถามดังขึ้นในใจ เรามีทุกอย่าง แต่ทำไมใจเรายังว่างเปล่า รุ่งเช้าวันถัดมา เขาเดินไปยังวัดเวฬุวันเป็นครั้งแรกในชีวิต ไม่ใช่ในฐานะเศรษฐีผู้บริจาคทอง แต่ในฐานะชายคนหนึ่งที่กำลังตามหาความหมายของชีวิต เขาได้เห็นพระพุทธเจ้าประทับอยู่ใต้ร่มไผ่ แสงอ่อนของรุ่งอรุณสาดลงบนพระพักตร์สงบนิ่ง เหมือนแสงนั้นไหลมาจากภายในพระองค์ตน ไม่ตรัสสักคำใด แต่เพียงสายตาที่มองมาทำให้โชติรู้ว่า พระองค์เห็นความทุกข์ในใจเขาทั้งหมด เขาก้มกราบด้วยน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว ในวินาทีนั้น เขาไม่รู้สึกถึงทองคำเลย มีเพียงความสงบที่เขาไม่เคยได้จากทรัพย์ใดเลยตลอดชีวิต พระพุทธเจ้าตรัสเบาๆว่า ผู้ใดมีทองในมือ แต่ไม่ให้ทองครอบใจ ผู้นั้นคือเศรษฐีแท้ ผู้ใดมีใจสูงกว่าทอง ผู้นั้นย่อมครองโลกโดยไม่ต้องครอบครองอะไรเลยคำตรัสนั้นเหมือนสายน้ำเย็นรินผ่านหัวใจของโชติเศรษฐี เขารู้ทันทีว่าเขาได้พบสิ่งที่ตามหามาทั้งชีวิต ทองคำมากมายในบ้านเขาไม่เคยให้ความสุข แต่คำสอนของพระองค์เพียงประโยคเดียว กลับทำให้เขารู้สึกอิ่มกว่าทองทั้งวิมาน เขากลับบ้านในวันนั้นด้วยรอยยิ้มบางๆ และความว่างในใจที่งดงามที่สุดในโลก
หลังจากวันที่โชติกาเศรษฐีได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า ชีวิตของเขาเหมือนเปลี่ยนผ่านจากกลางวันสู่กลางคืน แล้วกลับสว่างอีกครั้งในแสงจันทร์แห่งธรรมะ ทุกเช้าที่เคยเริ่มต้นด้วยเสียงทองคำกระทบกัน กลับกลายเป็นเสียงนก เสียงลม และเสียงระฆังวัดที่เบาแต่ลึก เขาเริ่มมองว่าวิมานทองของตนเป็นเพียงเรือนชั่วคราวของกาย ไม่ใช่ของใจเขาอีกต่อไป เขาเริ่มเปลี่ยนวิถีชีวิตทีละเล็กทีละน้อย ทองคำยังคงอยู่ แต่ใจเขาไม่อยู่ในทองคำอีกต่อไป เขาเริ่มสั่งให้คนงานนำทองไปหล่อระฆังถวายวัดเวฬุวัน เขาเดินจงกรมแทนการนับเหรียญ เขาเริ่มภาวนาในห้องที่เคยเต็มไปด้วยเครื่องประดับ จนบัดนี้เหลือเพียงเบาะผืนเล็กและแสงเทียน เขาเริ่มรู้จักคำว่าพอ ไม่ใช่เพราะทองหมด แต่เพราะใจเต็ม วันหนึ่ง เขานั่งสนทนากับบุตรชายที่ยังหนุ่ม บุตรถามว่า พ่อ ข้าพเจ้าจะทำอย่างไรให้มั่งคั่งอย่างท่าน โชติกะยิ้มบางๆ แล้วตอบว่า เจ้าลูกเอ๋ย ถ้าเจ้ามีทองเท่าข้า แต่ใจวุ่นวาย เจ้าคือคนจน แต่ถ้าเจ้ามีใจสงบ แม้ไม่มีทอง เจ้าคือเศรษฐีแท้ คำพูดนั้นกลายเป็นเสมือนคาถาในบ้านโชติกะ ทุกคนเริ่มเข้าใจว่า เศรษฐีที่แท้ไม่ใช่ผู้มีของมาก แต่คือผู้ที่ไม่ถูกของมีครอบงำ ในวันพระโชติกะจะนั่งหน้าพระพุทธองค์อย่างสงบ ไม่พูด ไม่ขยับ มีเพียงแววตาที่เปี่ยมด้วยศรัทธา พระองค์ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูเถิด โชติกะเศรษฐี แม้มีทองเต็มเรือน แต่ใจของเขาเบาดุจขนนนก นี่คือผู้มีทัพ แต่ไม่ติดทัพ ครั้งหนึ่ง มีเศรษฐีจากต่างเมืองมาหาโชติกะ หวังจะเห็นความโอ่อ่าของวิมานทอง แต่เมื่อมาถึง กลับเห็นเพียงเรือนว่างเปล่า มีเพียงเบาะผืนเดียวและดอกบัวบนโต๊ะ เขาถามด้วยความแปลกใจว่า ทองคำทั้งหมดของท่านหายไปไหน โชติกะหัวเราะเบาๆ ไม่ได้หายไปไหน มันยังอยู่ในโลก เพียงแต่ข้าไม่อยู่ในมันอีกต่อไป คำตอบนั้นทำให้เศรษฐีผู้นั้นนิ่งงันเหมือนถูกฟ้าผ่า เพราะเขาเองมีทองมาก แต่ใจไม่เคยสงบเลยสักคืน โชติกะพาเขาไปยังวัดเวฬุวัน ที่นั่นพระพุทธเจ้ากำลังแสดงธรรมเรื่อง ความหลุดพ้นจากความยึดมั่น เศรษฐีต่างเมืองนั้นได้ฟังและร้องไห้ เขาก้มกราบแล้วหันมาพูดกับโชติกะว่า ข้าเพิ่งเข้าใจว่าความจนที่แท้ คือใจที่ไม่รู้จักพอ โชติกะเพียงยิ้ม แล้วกล่าวเบาๆว่า เจ้ารู้แล้ว เจ้าก็รวยแล้ว จากวันนั้นชื่อของโชติกะเศรษฐี ไม่ใช่เพียงเศรษฐีผู้มั่งคั่งที่สุดในราชคฤห์แต่เป็นเศรษฐีผู้ปล่อยวาง ผู้คนเรียกเขาว่า ทองแห่งธรรม เพราะทองในใจเขาไม่ใช่โลหะ แต่คือความสว่างที่ไม่ดับในใจ ทุกครั้งที่มีคนถามว่าเหตุใดเขาจึงดูสุขกว่าทุกคน เขามักตอบว่า เพราะข้าไม่ต้องปกป้องสิ่งใดอีกต่อไป คืนหนึ่ง เขานั่งอยู่บนชานวิมาน มองดวงดาวส่องประกายเหนือยอดเขาคิชกูฏ เขาพึมพำกับตัวเองว่า ทองคำยังส่องแสงได้เพราะไฟส่องมัน แต่ใจที่ส่องแสงด้วยธรรม ไม่ต้องพึ่งไฟใดในโลก ในคืนนั้นเอง เขารู้แล้วว่า ทรัพย์อันยิ่งใหญ่ที่สุดคือ การรู้ว่า พอแล้ว
รุ่งอรุณวันถัดมา เสียงสวดมนต์จากวัดเวฬุวันแว่วมากับลม เสียงพระสวดเบาๆ แต่เป็นเหมือนสายธารแห่งความสงบ ที่ไหลเข้าสู่หัวใจของโชติกะเศรษฐี เขาลุกขึ้นแต่เช้า ล้างหน้า ลูบศีรษะตนเองเบาๆ แล้วนั่งนิ่งอยู่ตรงระเบียงทองของวิมาน ที่เคยเป็นความภาคภูมิใจที่สุดในชีวิต ขณะนี้กลับเป็นเพียงที่พักพิงของกายที่ชั่วคราว เขาเอ่ยกับตนเองว่า เรามีทองคำมากมายจนโลกเรียกเราว่าผู้มั่งคั่งที่สุด แต่ถ้าใจยังไม่รู้จักวาง เราก็เป็นเพียงคนจนที่ต้องเฝ้าขุมทรัพย์ของตนอย่างหวาดกลัว
คำพูดนั้นสะท้อนในใจเขาเหมือนเสียงระฆังแห่งปัญญา ทุกครั้งที่เขามองเห็นทอง เขาไม่เห็นความงามอีกต่อไป แต่เห็นเงาของกิเลสที่เคยครอบงำชีวิตตน โชติกะเริ่มจัดการชีวิตใหม่ เขาขายที่ดินบางส่วน เพื่อสร้างโรงทานให้คนยากไร้ได้กินอิ่มในทุกวัน เขามอบข้าวของให้เด็กกำพร้าและหญิงม่าย โดยบอกทุกคนว่า อยากขอบคุณข้า จงขอบคุณกรรมดีของเจ้าเองที่ดึงสิ่งนี้มาหาเจ้า การให้ของเขาไม่ได้มาจากความเมตตาที่แสดงแต่จากปัญญาที่เข้าใจว่า ผู้ให้ย่อมได้รับก่อน เพราะทุกครั้งที่เขาให้ เขารู้สึกว่าใจตัวเองเบาลง ราวกับปลดเครื่องพันธนาการที่มองไม่เห็น เขาเริ่มเข้าใจว่าทองคำที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งที่สะสมไว้ แต่คือแสงในใจที่เกิดขึ้นทุกครั้งที่ได้ทำดี โดยไม่หวังผลตอบแทน เรื่องราวของเขาเริ่มแพร่ไปทั่วราชคฤห์ ผู้คนต่างมาขอพบเพื่อขอคำสอนในการใช้ชีวิตและสร้างทรัพย์ให้มีธรรม วันหนึ่งมีชายหนุ่มผู้หนึ่ง เดินทางมาพบโชติกะ เขาเป็นพ่อค้าเล็กๆ แต่มีใจทะเยอทะยาน เขาถามว่า ข้าอยากรวยเหมือนท่าน ข้าควรเริ่มจากอะไร โชติกะตอบด้วยน้ำเสียงราบเรียบ อย่าเริ่มจากการหาเงิน เริ่มจากการหาธรรม ถ้าเจ้าหาธรรมได้ เจ้าไม่มีทางจน เพราะใจที่มีธรรมคือใจที่สร้างค่าได้ทุกที่ ชายหนุ่มนิ่งงันก่อนจะถามต่อ แล้วถ้าไม่มีเงินเลย จะให้ธรรมมาจากไหน โชติกะหัวเราะเบาๆ ธรรมไม่ต้องใช้เงินซื้อ แต่ถ้าเจ้ามีธรรม เจ้าจะรู้เองว่าเงินควรไปที่ไหน คำพูดนั้นเหมือนเปิดประตูอีกบานในใจชายหนุ่ม เขาก้มกราบแล้วกล่าวขอบคุณก่อนจะเดินจากไป โชติกะมองตามและรู้สึกถึงความสุขลึกๆที่ไม่ได้มาจากการให้สิ่งของ แต่มาจากการส่งต่อความเข้าใจ เขาเริ่มเข้าใจในสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า ทรัพย์แท้ของบัณฑิตคือธรรมะมิใช่ทอง ชีวิตของโชติกะเศรษฐีเริ่มเป็นแรงบันดาลใจแก่ผู้คน ทุกครั้งที่เขาเดินไปวัด ไม่มีใครเรียกเขาว่าเศรษฐีผู้มั่งคั่งอีกต่อไป แต่เรียกเขาว่าเศรษฐีแห่งแสงธรรม พระพุทธเจ้าทรงตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ทองคำในเรือนของโชติกะมีมาก แต่สิ่งที่มีค่ากว่าทองคือใจของเขา ใจที่เห็นทุกสิ่งเป็นอนัตตา ย่อมครอบครองโดยไม่ครอบงำ คำตรัสนั้นกลายเป็นดั่งตราประทับแห่งชีวิตของโชติกะเศรษฐี เขาไม่รู้สึกว่าตัวเองเป็นใครอีกต่อไป ไม่รู้สึกว่ามีอะไรต้องรักษาอีกต่อไป มีเพียงความสงบที่ค่อยๆแผ่กว้างออกไปในทุกลมหายใจ เหมือนแสงทองของธรรมที่ไม่มีวันหม่นลง
ยามค่ำคืนแห่งราชคฤห์นั้นสงัด เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของแผ่นดิน ลมพัดกลิ่นดอกไม้จากป่าหิมพานต์จำลองที่ปลูกไว้ในวิมานทองของโชติกะเศรษฐี แสงไฟจากตะเกียงทองส่องสะท้อนผนังวิมานจนระยิบระยับ แต่ภายในใจของเขากลับไม่มีแสงแห่งความหลงเหลืออยู่อีก เขานั่งสงบอยู่เพียงลำพัง ไม่ใช่เศรษฐีผู้ครอบครองทอง แต่เป็นเพียงมนุษย์ผู้ครองลมหายใจด้วยสติ เสียงแผ่วของจิตที่เคยเร่าร้อน กลับนิ่งราวกับทะเลยามเช้า เขาหลับตา แล้วนึกถึงคำตรัสของพระพุทธองค์ ทรัพย์ภายนอกมีขอบเขต แต่ทรัพย์ภายในไร้ขอบเขต ใจที่มีศีลคือขุมทรัพย์แท้ วันรุ่งขึ้น เขาเดินทางไปกรุงราชคฤห์ด้วยเท้าเปล่า ไม่มีขบวนทาส ไม่มีขบวนรถม้า มีเพียงเศรษฐีผู้มั่งคั่งที่สุดในแคว้น เดินเงียบๆ ถือบาตรเปล่าไว้ในมือ ผู้คนมองด้วยความตกใจ บางคนคิดว่าเขาสติไม่ดีที่ละทิ้งความหรูหรา แต่โชติกะเพียงยิ้ม เขาเดินไปวัดเวฬุวัน เพื่อถวายอาหารและกราบพระพุทธเจ้า เมื่อพระองค์ทอดพระเนตรเห็นก็ตรัสว่า ดูก่อนโชติกะ เธอไม่ได้จนลงเลยแม้แต่น้อย เธอเพียงละของหนักเพื่อแบกธรรมเบา คำตรัสนั้นทำให้โชติกะก้มกราบ น้ำตาไหล แต่ไม่ใช่เพราะเศร้า มันคือความปลดปล่อยที่แท้จริง จากวันนั้น เขาใช้ชีวิตเรียบง่ายจนเป็นที่เล่าลือว่า โชติกะเศรษฐีละทองคำเหมือนละฝุ่น เมื่อใครถามว่าทำไม เขามักตอบด้วยรอยยิ้มว่า เพราะทองไม่รู้จักรักเรา แต่ธรรมรู้จักเราอย่างแท้จริง เขามักสอนลูกหลานว่า อย่าใช้ชีวิตเพื่อเก็บของที่ตาย แต่จงสร้างใจที่ไม่ตาย ลูกหลานบางคนไม่เข้าใจ แต่ภายหลังจึงรู้ว่าคำพูดนั้นคือสมบัติแท้ของวงตระกูล มีครั้งหนึ่ง พระอานนท์ได้เข้าไปเยี่ยมโชติกะในวิมานที่เรียบง่าย เขาถามด้วยความเมตตาว่า ท่านเศรษฐี บัดนี้ท่านละสมบัติทั้งหมดแล้ว ท่านไม่เสียใจบ้างหรือ โชติกะยิ้มตอบว่า อาตมาเคยเสียใจตอนมีสมบัติ แต่ไม่เคยเสียใจตอนไม่มี เพราะตอนมีเรากลัวเสีย แต่ตอนไม่มีเราไม่มีอะไรให้กลัวอีกต่อไป
พระอานนท์ยิ้มตอบและกล่าวว่า ท่านโชติกะ เธอมีปัญญาเห็นแจ้งในสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่เห็น เธอคือผู้มั่งคั่งในธรรม ต่อมาไม่นาน ชื่อของโชติกะเศรษฐีก็ขจรไปทั่ว วัดเวฬุวันเต็มไปด้วยคนที่มาขอฟังเขากล่าวธรรม เขาไม่ใช่พระ แต่คำพูดของเขาแฝงด้วยรสแห่งปัญญา คนที่ร่ำรวยเพราะโลกย่อมทุกข์เมื่อโลกเปลี่ยน แต่คนที่ร่ำรวยเพราะธรรม แม้โลกดับใจก็ยังไม่ทุกข์ เสียงของเขาไม่ดังกึกก้อง แต่สะเทือนใจผู้ฟังเหมือนระฆังที่สั่นด้วยแรงลมแห่งสัจธรรม คืนหนึ่ง เขาเดินออกจากวิมานทอง มองดูดาวเต็มฟ้า เขาพูดกับตัวเองว่า ในที่สุดทองก็เหลือเพียงแสงสะท้อนของดาว แต่ธรรมะคือดาวที่ส่องจากภายใน เขาหลับตาแล้วยิ้มให้ลม ความเงียบในคืนนั้นไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่คือเสียงแห่งความสงบที่คนทั้งแคว้นไม่เคยได้ยินมาก่อน ความเงียบของผู้ที่ไม่เหลืออะไรต้องครอบครองอีกแล้ว แต่มีทุกอย่างในใจที่ปล่อยวางแล้วทั้งหมด
รุ่งสางวันใหม่ ท้องฟ้าค่อยๆ เปลี่ยนจากม่วงคล้ำเป็นสีทองจางๆ แสงแรกของวันส่องกระทบวิมานที่เคยเปล่งประกายจากทองคำ แต่บัดนี้สะท้อนแสงจากหัวใจของคนเพียงคนเดียว โชติกาเศรษฐี ผู้เคยครองโลกภายนอก แต่บัดนี้ครองโลกภายในอย่างสมบูรณ์ เขาเดินออกมานอกระเบียง เห็นเมืองราชคฤห์ค่อยๆ ตื่นขึ้น เสียงค้าขาย เสียงหัวเราะ เสียงชีวิตของผู้คนแผ่วเบา เหมือนเคลื่อนห่างไกล เขายิ้มบางๆ แล้วพึมพำกับตนเองว่า ครั้งหนึ่งเราเคยวิ่งตามเสียงเหล่านี้ เพราะคิดว่ามันคือชีวิต แต่บัดนี้เราได้ยินเสียงใจที่สงบกว่ามาก เสียงธรรม ไม่นานหลังจากนั้น พระพุทธเจ้าทรงส่งพระอานนท์มานิมนต์โชติกไปเข้าเฝ้าที่วัดเวรุวัน พระองค์ประทับอยู่ใต้ต้นไทรใหญ่ ลมเย็นพัดผ่านเบาๆ พระอานนท์กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ โชติกะเศรษฐีได้มาถึงแล้วพะยาคาร พระพุทธเจ้าทรงยิ้มเมื่อเห็นชายผู้เคยมั่งคั่งที่สุดในราชคฤห์แต่บัดนี้แต่งกายเรียบง่ายเหมือนชาวบ้านธรรมดา พระองค์ตรัสว่า โชติก เธอรู้หรือไม่ว่าเหตุใดเราจึงเรียกเธอมาวันนี้ โชติกก้มกราบแล้วตอบว่า ข้าแต่พระองค์ ลูกไม่รู้เลยพะยะค่ะ พระองค์ตรัสเบาๆ แต่ลึกซึ้ง เราจะให้เจ้าทรัพย์ที่ใหญ่กว่าทรัพย์ใดในโลก ธรรมะที่ทำให้เจ้าไม่ต้องเกิดอีก คำตรัสนั้นทำให้โชติกะถึงกับน้ำตาคลอ พระองค์ตรัสสอนธรรมเรื่องการรู้จักพอในทุกสิ่ง และการปล่อยวางแม้ในบุญ เพราะแม้การทำดี ถ้าทำด้วยความยึดมั่น ก็ยังเป็นเครื่องพันธนาการชนิดหนึ่ง หลังจบธรรม โชติกะกราบแทบพระบาท น้ำตาไหลพราก แต่ใจสงบยิ่งกว่าเคย เขาพูดด้วยเสียงแผ่วว่า ข้าแต่พระองค์ บัดนี้ข้าพเจ้าเข้าใจแล้วว่า ความมั่งคั่งไม่ใช่สิ่งที่ต้องสะสม แต่คือสิ่งที่ต้องปล่อย เมื่อใจไม่ยึดอะไร ใจจึงเต็มอยู่เสมอ หลังจากนั้น ชีวิตของโชติกะเศรษฐี เป็นเหมือนลมหายใจของธรรมะ เขาใช้วันสุดท้ายของตนในการช่วยเหลือผู้ยากไร้ สอนคนหนุ่มสาวเรื่องการใช้ทรัพย์อย่างมีปัญญา เขามักพูดว่า ทองคำที่ดีที่สุด คือทองคำแห่งสติ และการให้ที่ดีที่สุด คือการให้ธรรมะ เพราะมันไม่ลด ไม่หาย และไม่ตายไปพร้อมเจ้าของ เสียงของเขากลายเป็นแรงบันดาลใจที่สะท้อนออกไปในแผ่นดิน เหมือนระฆังที่สั่นจากใจที่ตื่นแล้ว และในยามสุดท้ายของชีวิต เขาไม่ได้ตายอย่างเศรษฐี แต่ละสังขารอย่างนักบวชแห่งโลกี เขาหลับไปพร้อมรอยยิ้ม เบาเหมือนขนนก ราวกับใจลอยตามแสงรุ่งสางที่ค่อยๆสว่างขึ้นเหนือเวรุวัน พระอานนท์ได้กล่าวกับภิกษุทั้งหลายว่า โชติกะเศรษฐีไม่ได้จากเราไป เขาเพียงเดินต่อไปในเส้นทางที่เราเองยังต้องตาม ตำนานของโชติกะเศรษฐีจึงไม่ได้จบลงที่วิมานทองของเขา แต่มันเริ่มต้นใหม่ในหัวใจของคนรุ่นต่อๆมา ที่ได้ยินเรื่องของเขาแล้วตระหนักว่า ความรวยที่แท้คือการปล่อยวางทุกสิ่ง แต่ยังให้ได้ทุกอย่าง และตรงนั้นเอง เสียงระฆังเวรุวันดังขึ้นอีกครั้งในยามอาทิตย์อุทัย เหมือนเสียงเรียกให้โลกเริ่มเรื่องใหม่ของผู้คนที่จะตามรอยเศรษฐีผู้ไม่เหลืออะไร แต่กลับได้ทั้งหมด เสียงแห่งการเริ่มต้นของ อี พี ถัดไป เศรษฐีผู้ให้แม้ไม่มี รุ่งสาง